ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ว่าจะมาอัปเดตรังต่อหัวเสือครับ ว่าจะมีจากห้างว่าใหญ่ซ้ำใดนะครับห้างหน่อยห้างใหญ่ซ้ำใดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับไปเบิ่งไปชมกันได้เลยครับอยู่ไกลก็มีครับห้างหนึ่งครับ นี่ครับนี่ห้างหนึ่งครับ ฮะ โอ้ยหมดถึงดีนั่น นะครับนายพานยาเพิ่นครับ กำลังตรวจสอบเบิ่งนะครับ มดแดงเขากัดว่าสันห้างนี่ว่าสัน โอ้ยเต็มเลยบนนายานั่น นะครับมดแดงครับ โอ้ย เดี๋ยวพายเบิ่งไกลๆครับ แม่นมันเสียเบิดแล้วบ่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนเผาไปเห็นมัน เสียดายครับอุ้ยใบใหม่เห็นปงถึงเนาะ นี่ครับ มีแต่มดแดงครับเต็มเลยบัดนี้งานนี่เอ้า นะครับพี่น้อง โอ้ย ออกมาได้จังไดนี่ มดแดงครับห้างนี่ครับโอ้ยเสียดายครับ ไปเบื้องล่างไหมครับพี่น้อง โอ้ยหลอดหัวหลอดแค่ไว้เลยบัด นะครับพายเบิ่งอีกล่างหนึงครับ เบิดแล้วบ่จักมวนอยู่ข้างในเนาะ ไปเบิ่งอีกครับยังมีหลายรังครับมีทั้งรังใหญ่ๆก็มีครับ รังน้อยรังใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งครับ ที่หามาไว้ครับ หามาไว้หามาเลี้ยงครับ อีกรังหนึ่งครับเดี๋ยวพายเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็มีหน่อยมีหลายห้างซ้ำใดนะครับ ก็ จะมีครับนี่รังหนึ่งครับ จะประมาณนี้ครับแล้วก็มีทั้งห้างที่มาอยู่ น้ำเลยครับห้างที่เพิ่นมาอยู่เองอยู่ใกล้ คนก็หลายครับ ห้างนี้มันสะท้อนแสงแนวน้อยหนึ่งครับพี่น้อง เออ นะครับบินเขาบินออกอยู่ครับ เดี๋ยวพายเบิ่งอีกครับไปเรื่อยๆครับ มีอีกหลายร่างหลายห้างครับ ครับพี่น้องพอเบิ่งร่างนี้ครับเป็นร่างที่ใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็เอามาไว้ นานเติบแล้วครับพอสมควรแล้วครับ เป็นรังที่ใหญ่ที่สุดนะครับพี่น้อง เอามาไว้ใกล้ๆคนนี่แหละครับ นะครับพี่น้อง ครับรังที่เอาไปแล้วครับ นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับพี่น้องเดินมาครับเดี๋ยวพายเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว หาเนาะหาห้างเนาะ ผ่านไปแล้วหาห้างครับ พอมาดูร่างนี้ครับ มันมีแต่ตัวได้มีหดแตนได้นะหมูนี่ ร่างนี้ก็ใหญ่เติบครับ นะครับพี่น้อง ไงล่ะครับร่างนี้ครับ ให้เบิ่งไปเรื่อยครับอัปเดตครับร่วมที่ทั้งมาอยู่น้ำก็หลายนะครับ พี่น้อง อย่างอย่างเนี้ยได้ครับพี่น้องก็ต้องอ้อมต้องเบียนไปทั้งนั้นละครับ นะครับร่างนี้ครับไหนครับ พอขึ้นสูงเลยที่เดียวเชี่ยวนะครับ นี่อีกรังหนึ่งครับพี่น้อง ต่อกันมาครับ รังนี้ก็ใหญ่ครับ เบิ่งกันใหญ่ๆไกลๆไปเลยครับพี่น้อง ก็ขึ้นจอมเนาะ นะครับเดี๋ยวเบื้องล่างต่อไปครับ ยังมีอีกหลายครับพี่น้องรวมทั้งที่มาอยู่ เองแล้วก็ทั้งที่มา เอามาเลี้ยงไว้นะครับยังอยู่ประมาณ สี่หาห้างนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่หน้านะครับ นะครับพี่น้อง ห้างนี่มดกัดบ่นะยะนี่ ห้างนี่มดกัดบ่ นะครับห้างหนึ่งครับ น้อยๆครับห้างนี้ครับ นะครับรังหนึ่งครับ น้อยๆครับรังนี้ครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงไว้แต่ว่าเพิ่นบ่บ่ค่อยใหญ่นะครับรังนี้ครับบ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะครับ พี่น้องผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็ช่วยบอกให้เด้อครับว่าเป็นหยังรังจังบ่ค่อยใหญ่ปีนี้ครับหรือว่าเป็นคือกันบ่นะครับพี่น้อง รังอยู่ประมาณที่น้อยๆซ้ำ ซ้ำคกนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ พายเบิ่งอีกนะครับยังมีอยู่ ประมาณสามลังนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องที่เพิ่นมาอยู่เองนะครับรังนี้ครับ ก็จะประมาณนี้แหล้วครับพี่น้อง นะครับ อยู่ที่ต้นตะแบงใหญ่ครับ เห็นชัดเจนเลยครับตัวนี้อยู่ต้นตะแบงใหญ่ครับซึ่งห่างจากต้นกระถินนะลงถือบ่หลายวันไหนครับ เห็นนะครับเห็นว่าพี่น้องสูงนะครับ เพิ่นมาอยู่เองนะครับ รังนี้น่าจะเป็นรังที่แม่พันธุ์เพาะ เพาะไว้ถ้าเพาะพันธุ์ต่อไปแล้วครับ อยู่สูงเกินครับพี่น้อง อ่าครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบื้องล่างในเราครับพี่น้อง ยังมีอีกรังหนึ่งครับที่อยู่เองในเราเขาครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องล่างในเราครับ นี่ครับอุ้ย รังใหญ่พอสมควรนะครับรังในเราครับพี่น้อง ในเหล่าเขาเพิ่งก็อยู่ได้ครับเขาก็ยั่งได้ครับพี่น้อง เขาก็ยั่ง แต่ว่าเอาเขาก็บ่ได้บัดนี้ ในเหล่านะครับเพิ่นมาอยู่แต่ ประมาณได้ประมาณสองเดือนแล้วครับ อยู่ในเหล่าเขาครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องอัปเดตร่างตอนะครับ ที่มีอยู่ที่เอามาเลี้ยงไว้แล้วก็ร่วมทั้งที่เพิ่นมาอยู่นํนะครับ ฝากพี่น้องติดตาม กดติดตามรับเบิงรับชมให้ด้วยครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้อง